สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลูกแม่ตีหมดเลยแม่ตีหมดเลย
สบายดีป่ะลูกนี่ก็ไผก็เดียวนี่นะ
แม่ติ้งนะ
น้องโซล่า
หมูทะเลาะ
อืม <coughs> ลุง สบายดีลุงป้าสบายดีป้าลุง สบายดี เอฟ ซี
อย่าได้อย่าได้
ใส่เลยอ่ะ ใช่ไปปิ้งข้าไก่ไปใส่เลย
ขาไก่อะ
กินบ่ วันนี้จะลดหุ่นหนึ่งวัน
นี่ขาไก่
รูมพี่น้องเมตาอาปามให้ก็สามโตไปแต่สั่ง
อย่าบอกในนั้นแม่ตาสิวะ
ใส่ ใส่ไผ่เมตาบ่ ไปกินแล้วยังเอามาให้อยู่พี่น้องทั้งปลาดุกปลาขอแล้วก็ปลานี่
แม่ติ้งหนังมันบ่เนี่ย
โดยกินบ่
กินเลย
กินอยู่ลูกอย่าไปนั่งท่านั่งท่า
กิน อันหนึ่งสี่มันบ่เนี่ย
<coughs> โดย
สี่มันบ่
ยังคนคือยังคือว่าละอันแท้
อืม
พากันไปกินน่ะยังหอบมาให้อีก
กินน่ะก็เบิดไปโลเลย
อ่ะ เผาจนเรืออยู่เรือกินอันพอมีกับอัน
ว่ากลัวโลเลยแต่ปลาคอใหญ่ตัวนั้นก็โลเลย
แกงเขียดน้อยเลยพี่น้องเอ้ยซื้อน้ำมันเขาเจ้า อ๋อฮ้อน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  ออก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 
กดเอาบอกกินหน่อยจังกี้
อันอันแจ้งเบิดบ่เจ๊ดำ
หมดตัวจ้า ปลาเป็นจะกันมันเป็นให้มันตาย
สบายดีพี่น้อง เวลาสิปิ้งปลาตำหมักถั่วปิ้งไก่ลวกผักบุ้ง
ลูกอยากเว้ย
ลูกอยาก
คนท้องคนใส่นะ สบายดีพี่น้องคนท้องคนใส่นะให้กินผักกินหญ้า
อะก้อยมันบ่แม่นควายเด้อเจ๊ดำ <laughs>
เราก็ยังบ่มั่นใจมื้ออื่นสิตรวจใหม่พี่น้อง
แม่ดิ้งคนทอกนะที่มาเขียบมัน
โอ้คนท้องนะกินหมักเสียบ
ไผลูก อีร้อยเห็นไผกิน
เอาปลาว่าให้ดู
อืม
ปึ้มปลาว่า
ปึ้มประมาณนะอืมดูพี่น้อง ลูกสาวว่าไม่ทิ้งคนท้องในการกินมักเสียบนำ อะไรคือมักเสียบปะสัน
ป้า ป้าใส่เลย
น้อยนะ
เลยได้ตัวนี้
ไก่นี่บ่ปะ
อ๋ออย่านะคุณจิน
ดิ้งมันจะไป
ไปใส่อีก
อืมหอมแบบดีเลย
ก็ยัง ก็ยังรอรอลุ้นก่อนพี่น้องไอ้ถามเจดำกับ อันท้องสามคนบ่เคยตรวจจักเทื่อมีแต่ออกมาเป็นคนโลดว่าซั่น
ดิ้ง มันดิ้งแมงนะมัน
ผลตรวจคือมือคลอดเลยพี่น้อง
ไอ้ดิ้งจุดจีมันเห็ดเงื่อนนะวะ
อืมเจดำน่ะเพิ่นตรวจคือมือขอโดย
มันยังซัวสุดนะป้า
มันจังซัวสุด
อันนี้ก็
มันเห็ดเงื่อน
ผู้หญิงผู้ชายกับมือคอโลด
ไร
แมน
มี มีหลาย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 คอมเมนต์นะบ่ เฮามันขึ้นสองขีดเนาะแต่ขีดหนึ่งมันสิจางๆท้องเขาเจ้าว่า เอฟ ซี ว่า
แต่เฮาสิตรวจใหม่ให้มันชัดเจนกว่าเก่า
แต่ว่าเฮานี่บ่ได้ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยซื่อๆอยู่จะดีใจอยู่เฮ้ย
ดีใจ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นแต่บ่อยากเต้นปานใดเมื่อย
<laughs> เต้นแน่
โอ้โห
อ้าวได้ลูกไปบ่อยากเต้น
หือเป็นพ่อคนบ่สิเต้นนี่สิเต้นนี่
เต้นดีใจ
เต้นได้เนาะ
<laughs> ยับออกไปในที่บ่เห็นอีลอยเต้นอะดีใจได้น้องเต้น
อืม
เอา
<laughs>
ไอเคน
ก็ยังบ่ฮู้ว่าผลตรวจ
แล้วเจ้าน่ะจะเป็นลูกสาวโกของลูกสาวหล่ะ
จักอัน
จบสระ
บ่เกิดน้ำล้างน่ะเป็นลูกสาวโก
นี่ อันนี้ลูกสาวหลาพี่น้องเอ้ยหาวแล้วสิได้กินข้าวอยู่บ่นี่
มึงดูวีวีกระซักหัวอยู่นี่อาบน้ำแล้วก็จุกว่าเลอะพุงกันเลย
บ่ได้อันนั้นเลยเพราะ
ว่าได้วี
ผมบ่หวีปีบ่ล้าง <laughs>
ละอยู่วีแต่ผม
อ่าหลานสาวหัวขวัญก็รอลุ้นมื้ออื่นเนาะอันหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ว่าท้องมันขึ้นสองขีดแต่ว่าขีดหนึ่งมัน
นี่ท้องนี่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 
มันจางๆ แต่ว่าก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ซื้อมาตรวจใหม่ว่าซั้นซินก็ยังบ่แน่ใจซินก็ไปซื้อมาเรียบร้อย
ไอเคน
บ่เฮ้ย
เอาตัวใดบาดนี้
แม่น
ไอเคนไอเคนพี่
ตัวใหญ่บ่
เอาเอาตัวใหญ่เลยบาดนี้พี่น้อง
เออเอาตัวใหญ่ อันเอาแบบของน้องน้ำเลยซื้อร้านเดียวกันอีก
แม่น อยู่ร้านเดียวกันอีก
เป็นจั่งใดแท้อืมรอลุ้นมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็ยังไปซื้ออันห้าน้องน้ำซื้ออันยังว่าบ่อัน
ทองสีเขียวบ่แม่
บ่มั่นใจต้องไปหาแพทย์บาดนี้
อืม
ทองสีเขียวอ่ะ
โดย
ทองสีเขียว
มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยรออีกอึกเดียว
เนื้อที่อยากกิน
แต่ว่ากาฬสินธุ์สินอนหลับบ่เด้คิดน้อยคิดใหญ่
เนื้อที่อยากกินหมากหู
อืม
ผู้ๆปาดนั่นเฮ้ยเดี๋ยวมาดูขนาดปากมัก
อืม
พอซินยิ้มพอซินดีใจไหม
ถั่วก็ก็ยังอัน ถามบ่ซินดู
พอซินดีใจอยู่
อิหยัง โดย
ดีใจแล้วพอชินว่าจะได้ลูกจริง
อืม
ลูกจริงหมดสอง
เอาก็จะ
อีร้อยอีร้อยก็ลูก
น้องมินนี่
เออเจ้าก็เป็นลูกหล
จริง
โบแมน
า
อีร้อยเป็นลูกหยังจ๊ะ
อืม
อืม
อีร้อยบ่
แมนว่าทอง
บ่แม่นหมดสอง
อีร้อยเป็นลูกจริงแต่อีร้อยเป็นลูกกกลูกหลาอีร้อยนะ
อือ
อยู่จริง
อีร้อยก็เป็นลูกจริง
อีร้อยก็เป็นลูกจริงแต่เป็นลูกสาวหลา
นี่ยังไงนี่นี่
คอยทาครีม
เนาะบ่เจ้าเราจะเป็นลูกสาวหลาบ่เกิดน้ำลังมาเป็นลูกสาวโก
ปกตินางก็บ่ได้น่ะดอกอันแต่ว่านางน่ะอยากเป็นลูกสาวหลาอยากได้น้องอยู่แต่ว่า
มันปัดลูกสาวหลาบ่คือสิเฒ่าก่อน
มีคอมเมนต์เข้ามาว่า
บ่บ่คือสิเฒ่าก่อนน้องบัดนี้น้องเกิดน้ำลังผัด
ย้านน้องมินนี่อั่น
แสดงว่าน้องก็สิเป็นเอื้อยอีร้อยก็เอิ้นน้องเป็นเอื้อยบัดนี้
อืม
บั
แต่ว่าแต่ว่าลูกแม่เพิ่นน่ะลูกแม่วาสนาเพิ่นน่ะเพิ่นอยากได้ผู้ชายเพิ่นอยากให้เราน่ะได้ผู้หญิงเพิ่นว่า
บ่อยากเอิ้นเอื้อย
ก็เอิ้นน้องหั้นแหละเราก็เกิดตามหลังเจ้าไอ้วัดยังว่าไอ้วัดเป็นลูกลุงรัฐก็ต้องเอิ้นอ้าย
ไอหวัดบ่
เอ้ย
เพื่อนเราไก่หวัดก็ซื้อวัด
บ่มีเพิ่นก็ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิได้จะว่าบ่ได้ลงมาแต่อั่น ไปเยี่ยมเจ๊อำมาลาซ้ำบ่จักรึว่าจั่งใด
เนาะ
ฮอดบ่ได้ให้หนูน้อยโทรหาลุงซ้ำ หากเมื่อคืนนี้จนสิพากันหลับแหละ
หมักเล็ก
เห็นเพิ่นย่างซึบๆๆๆๆขึ้นไปเทิงเรือน <coughs>
เต็งให้รถเขาเต็งคนสิปิดนะ
หมาเนี่ยมันดิ้นคือเปอร์เซ็นต์แฟน
อืม มักเล่นลูก
ลิ้นมันคือเป็นสีเขียวของ
ป๊าดพี่น้องโอ๊ย ไอ้ซิน
อ่ะ
ตกคือเห็นอันนี้เฮ้ย
เฮ็ดหยัง
มะเขือตำน่ะไก่ยังบ่ทันได้ปิ้ง
ยังบ่ปิ้งเลยผ่าไผ่หมักทั่วสิปรุงบ่ทันปรุงเอาแต่อันนี้ใส่ซื่อ
คือละเอาถาไพ่นะ
จักแลกันหิวแฮงก็บ่ได้ปิ้งซ้ำ
อ้าวกันหิวแห้งก็บ่ได้ปิ้งเช้าจ้ะ
เฮ้ย
ฮะ อย่างนี้
<laughs>
เป็นยังมันจะบ่อยาก
ลูกในท้องบ่หิวมื้อนี้
มาพี่น้อง
บ่เห็นไหมเฮ้ยสบายดีไหม
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวแลงพี่น้อง
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
ปิ้งปลาปิ้งไก่
พอพอกับสั่งน้องสลา
ไหนแส
แกงเขียดน้อย ตำบักถั่วลวกผักบุ้งมาเลย
ปิ้งไก่กับปิ้งหยังเลย
น้ำหมักถั่ว
ปิ้งปลา ปิ้งปลาพี่น้อง
ปิ้งปลาเผาปลา
ปิ้งไก่อันนี้สิเป็นของเคยหลาเองนะ นะครับ
อ้าวคนสิกิน
อ้าวลูกสิกินว่าซั่น อ่านั่งดีๆแคนแคน
เฮ้ย จักสิเฮ้ยขนาด
เผ็ด
ขนาดว่าร้านนี่เจ้ายังมีลูกจะสิส่ำใด
เนาะ
น้ำผัก
ให้ปลาดำน้ำเย็นนะลูก
น้ำปลา กิน
กินกิน บ่ต้องท่าไอ้ไอ้แคนเสียนมาหาลุงซินอีก
กินเลยกินเลย
เสียนมา อีร้อยเสียนให้แคน
แซ่บอีหลีแกง เขียดน้อยบ่ได้กินเฮิงเลยเข้ามาป้า
เออ
เย็น
โอ้เหลื่อมตา
เออบ่พอสองสามนาทีข้อยก็ปิดคลิปดอก
ปีนขึ้นอีกเลย
สบายดีพี่น้อง
ปีนขึ้นถึงๆปีนมาไว้ทางนี้ เออนั่นน่ะกินมา
ได้ยินว่าน้องสาวหล่าบ่กินข้าวว่าซั่น
อืมลูกบ่อยากวะนะ
ลูกบ่อยาก
จักจักแม่นหรือบ่บามื้อ
บัดบัดลูกสาว
เอฟ
อื่น
บ่
เอฟ ซี สิด่ากันเนาะ
บามื้ออื่นตรวจมาบ่บ่แม่นบ่ว่าเจิงเนาะเออ
บัดลูกสาวหล่าผัดไผสิป้อนซะ
อืม ลูกฉลาดบ่อยาก
เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาท้องเด้พี่น้องเอ้ย ตรวจแล้วมันหักกัน
จะคืออยากค่ะ
ตามตามที่เห็นหั้นแหละเนาะเฮ้ยเฮาก็บ่มั่นใจปานใดเนาะ
อืม มันใจอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เคยหลานเจ็ดสิบ จังว่าไปซื้อมาใหม่เตรียมตรวจอีกว่าซั่น
เจ็ดสิบไปเจ็ดสิบหรือบ่
มื้ออื่นตรวจใหม่
ใจไรกว่าเดิม
กันจวดนะแม่นโอ้ยก็เคยด่าสิดีใจเนาะ
สลองนะ
จะลองยังไง
ตำบักหุ่ง
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
ไอ้แกนจะนัวขวดโอเคแกนว่า
ตัวอย่างนั้นจ้ะ
แคนอย่างยัง
จังว่าโอ้
บ่ อย่างยังลุงขันลุงซินมีน้อง นี่เราอย่างยังแค่บ่ซินมีน้อง
คอยอยากกิน อยากกินก่อน
อ่ะบ่สิจ้างน้ำ
อยากกิน ขนมกับไก่
โดย
อยากกินยัง
เมื่อกี้ขนมกับไก่
อยากกินขนมไก่
ของหลินของหลินเอานำนั่น
เมื่อกี้ของเล่น
อยากกินของหลิน
บ่กี้ขาวน้ำลาย แกน้องใหญ่กว่าเด้
แซ่บมาเลยแกงเขียดน้อยนี่
ไอ้แคนก็จะน้อย
บ่กินข้าวบ่
อยากเล่นลายบ่
แค่เล่นลายสิแค่
กินละลายข้าวนะ กินแล้วแม่ลูกพอบุ้งนี่เฮ้ย
ดีตัวลูกบ่อ้าว
อยากเหลืออยากกินทันทองหรือบ่ทอง
กินเลยบ่
กินไปก่อนลูก
มันกินแล้วมันอยากเขา
อืม
ลดหุ่นห้าวันน้ำหนักลง
สองขีด
น้ำหนักก็ลงในตอน
ว่าไง
เยอะอยู่เนี่ย แม่เอาเขา
อ๋อลูกอีเผือกก็ได้
น่ะ
ตัวเดียว
ยัง
ตัวนะเออยางมั้ง เป็นยังไง กินข้าวกับน้ำนี่นะ
ไอ้เค็ม
จริงจริง นั่นค่ะ
แล้วก็นั่งลงรถนะฮะ
อืม
บ้านนี้แหละน้องสิบ่มีห้องอยู่
ทำไมน้องเกิดมาเฮ้ย อยู่มันประดามน้องกัน
ลูกหลานบ่ยอมให้อยู่ใกล้บ่
อืม
ก็จะพามันไปนอนอยู่เที่ยงหน้า
มันยังลมเย็นเนาะ
มันทิ้งไก่
มันดีไก่
มันเอาบ่ได้
น้องเกิดมาเขาบ่ให้เปิดพัดลมได้
ยับแม่ชีเบีย
ต้องพาไปนอนเปิดแอร์
ใช่ชู้ผมว่า
อืม
แอร์ธรรมชาติ
แม่ขอก็มีแต่ขอบอกจะขายจากมือนอน
โอ้ย แอร์บ่มีประโยชน์เนาะ
แอร์แอร์ข่อยบ่ได้แอร์ในนั้น บ่ได้แอร์คือเจ้าแอร์ข่อยน่ะ
แอร์ลมบ่
นั่นแหละ
แอร์ป่าน่ะบ่ได้เสียเงิน
ก็บ่ได้เสียเงินเด้อค่ะแอร์
แอร์เจ้าน่ะเสียเงิน
ลงวีวีนี่โอ้ย
ต้องคุยไปเห็นหายแล้วที่
จำสินอน
มึงคุยไปเห็นไห้
แต่ที่
ข้อยว่าแอร์เจ้าน่ะมันตายแล้วเด้อร้อยเอ้ย
ฮะ
บ่ได้เปิดจักเทื่อหนูเข้าไปกัดแล้วบ่จ๊ะ
ก็บ่เปิด ย่าเปิดเป็นอยู่บ่ ย่าเปิด
อยากเปิดเป็นนี่แต่ เนี่ยพอยา
บ่ต้องว่าอย่าพ่อดอก ลูกพ่อเจ้าของค่ะ
บ่ได้
อย่างน้อยก็เอิ้นพ่อจันดา
มันกูเขาจะเอา เอิ้นพอเขาบ่ได้เอิ้นนั่นได้ กันไปร่วมไปยัง เอิ้นยังพ่อ กันอยู่เฮือนอย่าเอิ้นพ่อได้ขนาด
อืม
เห็นมันคือผู้ อีจัง หมดเมื่อให้มาตาย ยังบ่เลิกกันอยู่
ไผ ไผยังบ่เลิก
อันกินกันเลย
ในที่
กินกันอยู่ไส
ไม่ กูแล้ว เราจะลอง คุณแม่พาเงินไปจะลอง สีซาวยาวอยู่อ่ะ
อืม
พากันไปกินอยู่ไสครับ
ขางเฮือน
ไปฉีกให้หมอแทนแน่นำลูกสาว
เย้นี่ทำ จริง น้องไปกินแต่อันนี้
จริงนะ หักหน้าคามันเหรอ
มาเห็นกิน
อืมพวกน้องเขาจะเป็นเห็นผู้ชายผู้สาว บัดผู้บ่าวเห็นบัด ผู้บ่าวเห็นใน ซ่องที่เห็นอะไรบัดใหญ่มา
เจ้านั่นแหละเห็นขาไก่บ่
อืม สาว
มันทุกแล้วมันทุก
สาวมีคาราก็เห็นขาไก่บ่
อืมกินได้
ไอ้แทนก็กินดีๆบัดใหญ่มาบัดผู้สาวเห็นใน ซ่องป่า โอ้ยผู้บ่าวนี่แล้วกินข้าวเมื่อยๆอยู่คืออยากหลับ
คือบ่มีชีวิตชีวาเนาะ
อืม
คือบ่มีกะจิกะใจนี่ติ
อีกสิบปีเท่านั้นนะฮะพากันผู้เป็นผู้บ่าวผู้สาวนะฮะ บ่ได้เฮิงเด้อ แป๊บเดียว
บ่ฮอดซ้ำ
เผลอๆสิบปีนะ ป้าก็สิได้อุ้มเหลนแหละ
อืม
ลูกสาวน้องมินี่ อ่ะผู้สาวยังกี่ข้าวเลยจกเขะเอาว่ะ โอ้ย แล้วแล้วแล้วคะแนน
ไม่ครับ
มันได้จกบ่ลูก เป็นหยังซะ
นี่เจ้าบ่ได้กินบ่นี่นะ
มันค่าแคล
แกงเขียดนี่บ่
มันอยาก มันมีกะ
หึ
ขาน้อย
มันกินยากบ่
หมอนี่ก็ไหลฉุดตั้งแต่หน้ามัน เก่งขนาดเสียหน้าหมอเบอร์สหกโล
นะ
เพราะว่าตอนป่าแกงน้ำมันลายหนึ่งเนาะ
อืม
เกินไป เบอร์สหก
นะสุดแต่หน้านี่ แค่นตัวกินยังมัน มันกินบ่เป็นเขียหน่อยอีกเลย
กินอยู่เกียนี่
แล้วเพื่อนหมอน่ะกินถึงไปเขาจี
อ๋อ ผู้ ผู้ ผู้บ่าวเงานอน อืมอืม
กินแต่ปังกะจีแล้วมันจังกรอบเขาเลยนะ
อืม
มันแหมเขาคือปังกะจี
โอ้ไม่
นี่สิบ่แม่ ป้าไปมันน่ะก็กินปั่นเขาจี จีหาป้าเย็นกันมาซอย
คนละป้านคนละป้านบ่
คือที่เขาเอาจีอันลงบุญเดือนสามนะบ่ ถ้าอันไข่นำบ่
มาแล้ว
เพียวเพียว
แล้วติอืม
ถ้าไข่ถ้าน้ำตาลห่วยป้าก็กินอยู่ค่ะเนี่ย
มันปื้อ
ลาแล้วพี่น้อง
โอ้ ลาเลยไปอยู่พุ่น
ขอบใจสุกูสุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องน้องสลาพ้อกันคลิปหน้าสบายดี